นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิติปิโสภะคะวายะมะราชาโนท้าเวสุวรรณโนมรณังสุขังอาหังสุขะโตนะโมพุทธายะท้าเวสุวรรณโนจตุมหาราชิกา ยัคขพันตาพัทธภูริโตเวสสุขุสะพุทธังอรหังพุทโธท้าเวสุวรรณโนนะโมพุทธายะอิติปิโสภควายะมะราชานโนท้าเวสุวรรณโนมรณังสุขังอรหังสุขโตนะโมพุทธายะท้าเวสุวรรณโนจตุมหาราชิกายัคขพันตาพัทธภูริโตเวสสุขุสะ พุทธังอรหังพุทโธท,ท้าเวสุวรรณโนนะโมพุทธายะอิติปิโสภควายะมะราชาโนท้าเวสุวรรณโนมรณังสุขังอรหังสุขทโตนะโมพุทธายะท้าเวสุวรรณโนจตุ